ครับ กล้องไหนพร้อมแล้วบอกนายด้วยครับ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่ให้เกียรติกับกองทัพอากาศวันนี้ครับ บันทึกภาพเรียบร้อยนะครับครับผมครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมนี้ด้วยครับนะครับชุดบริการฟูเจร่า ครับ ช่างภาพของกระทรวงผมขออนุญาตนะครับปัดท้ายแถวเลยครับเพราะว่าบังช่างภาพมาสู่ครอบครัวอบอุ่นนะครับรักษาชีวิตรอดไว้ก่อนนะครับวันนี้ท่านรองเสนาธิการทหารอากาศนะครับพลอากาศโทชัยนาทผลกิจ เป็นผู้แทนท่านผู้บัญชาการอากาศนะครับให้การต้อนรับด้วยตัวเองครับ ครับถึงบ้านแล้วครับพี่ๆครับวันนี้ พี่ๆสื่อมวลชนของประเทศไทยในวันนี้ครับ เดี๋ยวมาตั้งด่านก่อนนะครับความปลอดภัยในชีวิตนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับกลับมาสู่ครอบครัวเดี๋ยวค่อยวางแผนกันต่อไปนะครับ ที เอฟ สองสามศูนย์ บินตรงนะครับจากฟูเจล่านะครับมาที่สนามบินดอนเมืองครับ เดี๋ยวพี่ๆเข้าสู่อาคารนะครับรับรองนะครับเพื่อเข้าสู่กรรมวิธีการตรวจคนเข้าเมืองนะครับการตรวจสอบสิทธิ์นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้จัดนะครับ เดินทางอบอุ่นเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเป็นการบินที่ค่อนข้างยาวนานนะครับแต่ทุกคนกลับบ้านด้วยความอบอุ่นอย่างยิ่งครับ เรามาตั้งหลักกันก่อนนะครับนะ เพื่อเมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้วเดี๋ยวค่อยวางแผนกลับไปต่อไปครับ นะชีวิตสำคัญที่สุดครับวันนี้กลับบ้านนะครับสู่มาตุภูมินะครับมาพวกเราชาวกองทัพอากาศครับขอต้อนรับพี่ๆนะครับกลับสู่มาตุภูมิด้วยหัวใจยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ท่าอากาศยานทหาร กองบินหกนะครับดอนเมืองครับกองทัพอากาศครับ หวังว่าพี่ๆคงจะได้รับความสะดวกนะครับ ครับนี่คือหนึ่งร้อยสี่สิบชีวิต เป็นเที่ยวบินที่ห้าแล้วนะครับของกองป่าหกร้อยเก้าสิบคนครับ ตั้งแต่นะครับเทเลวิทหนึ่งเทเลวิทสองเทเลวิทสามนะครับฟูเจล่าหนึ่งฟูเจล่าสองนะครับพลอากาศโทชัยนาทผลกิจ รองเสนาธิการทหารอากาศเป็นผู้แทนผู้บัญชาการอากาศนะครับมารับคนไทยด้วยตัวเองครับพร้อมกับนายทหาร ลูกเรือนะครับนักบินนะครับได้ถ่ายภาพกับท่านผู้ ผู้แทน ครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ได้จัดนะครับแถวนิดหนึ่งครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับที่บินพิเศษนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากกัปตันสองท่านนะครับซึ่งเป็นกำลังพลสำรองของเย็นนะครับและนาวากาศตรีเจริญชัยกลางสมุทรซึ่งเป็นนักบินนะครับอดีตนักบินของกองทัพอากาศซึ่งมีประสบการณ์เคยบินกับเครื่องบินแอร์บัสสามนะครับและลูกเรือในการปฏิบัติภารกิจฟูเจราทูในครั้งนี้ครับ หัวหน้าชุดปฏิบัติการนะครับที่บินนี้ครับคือนาวากาศเอกสิทธิพลป้อมตรีเดี๋ยวเราจะได้เห็นหน้ากันนะครับว่านะ กับภารกิจต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงตีสองนะครับยังไม่ได้พักเลยนะครับแต่พวกเราก็เต็มใจนะครับที่จะดูแลคนไทยนะครับให้ภารกิจนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับจากนี้นะครับกองทัพอากาศยังคงเตรียมเครื่องบินไปครับ
ใช่
ฮะ
ครับเดี๋ยวผมรอเจ้าที่ให้สัญญาณนะครับจะได้เรียนเชิญท่าน
กูรู้มันจะพูดอะไรแน่
ถึงแล้ว